คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับเจอเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้วันที่สิบนะครับเมษายนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้รอเลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับจากคนเหนือดวง Channel นะครับ แนวทางการเสี่ยงโชคที่คนเหนือดวง Channel ให้นะครับจะเป็นแนวทางใช้ในการซื้อเลขฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแล้วก็เลขที่ให้นะครับจะเป็นชุดชุดเดียวกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับ วันนี้บ้างนะครับแนวทางฮานอยตัวปกติแล้วก็ วี ไอ พี วันที่สิบเดือนสี่ครับมาดูว่าคนเหนือดวงให้ตัวไหนไว้นะครับ วิ่งลูดศูนย์ และ เก้าครับสองตัวนะครับแนวทางวันนี้นะครับวิ่งลูดศูนย์และเก้านะครับสองตัวนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับให้ไว้นะครับมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ เก้านะครับชุดแรกนะครับ ชุดที่สองครับให้ไว้นะครับ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เก้านะครับ สองชุดนี้นะครับใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับไปกลับทั้งบนทั้งล่างทั้งฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแล้วก็ที่สำคัญวิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับสองตัวนี้นะครับ แนวทางที่ให้นะครับพี่ท่านใดชื่นชอบก็ ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ว่าท่านใดที่ไม่ชอบนะครับก็กดผ่านได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับคนเหนือดวง Channel ก็ขออวยพรนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับโชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับ ถ้าชื่นชอบแนวทางนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ